สอดสร้อย หมายถึง ท่าที่มีความสำคัญมากต่อผู้รำ ลักษณะการรำจะรำหมุนตัวรอบตัวเองจากด้านซ้ายหรือด้านขวา ดังตัวอย่างการรำท่าสาธิตดังต่อไปนี้ ถ้าจะสอดสร้อยทางซ้าย มือซ้ายจะจีบคว่ำอยู่ระดับสายตา ส่วนมือขวาตั้งวงเขาควาย งอศอกให้ได้เป็นรูปวงมุมฉาก มองมือซ้ายที่จีบพร้อมกับทอดขาซ้ายไปด้านหลัง ย่อเข่า ลำตัวตั้งตรง แอ่นอก โน้มตัวไปข้างหน้า และดันก้นออกมาเล็กน้อย ขาซ้ายวางหลัง จะต้องให้เข่าซ้ายวางอยู่ในระดับน่องเข่าขวา แล้วค่อยๆหมุนรอบตัวเองช้าๆ โดยจะหมุนทางซ้ายของมือจีบ ขณะที่หมุนจะต้องย่อลำตัวลง เข่าทั้งสองข้างจะต้องแยกออกจากกันพร้อมกับค่อยๆเลื่อนมือขวาที่ตั้งวงเขาควายระดับศีรษะ ลดลงข้างลำตัวระดับสะเอว เมื่อหมุนมาถึงตำแหน่งเดิม ขาซ้ายที่วางทอดอยู่ด้านหลังในตอนแรก จะกลับมาไขว้อยู่ด้านหน้าแทนขาขวา จากนั้นให้แทงมือขวาที่ตั้งวงขึ้นไปสวนทางกันในมือซ้ายที่จีบ พร้อมกับเปลี่ยนมือขวาเป็นมือจีบคว่ำอยู่บริเวณหน้าระดับสายตาส่วนมือซ้ายที่จีบก็วาดมาเป็นคลายจีบ วาดออกไปให้แขนตึง ตั้งวงเขาควาย โดยทำอย่างนี้สลับกันไปทั้งสองข้าง เพียงแต่เปลี่ยนมือและเท้าเท่านั้น